หมอชั้นนำเตือนไทยควรปิดประเทศไปอีกอย่างน้อย6เดือน ก็ไม่รู้ว่าไอ้6เดือนเนี่ยมันนับตั้งแต่ตอนไหนครับก็อีกแล้วนะครับออฟก็รู้คนที่เป็นเบื้องหลังจริงๆสักทีนะครับสำหรับการที่เราเนี่ยปิดแล้วปิดอีกปิดแล้วปิดอีกนะครับคือไม่ได้หมายความว่าคนนี้คนเดียวนะ <laughs> คือหมายถึงว่ากลุ่มของที่อาชีพเดียวกันกับคนนี้ ก็คือกลุ่มหมอนั่นเองคือออฟไม่ได้ฟันธงนะไม่ได้ฟันธงแต่ที่ผ่านมาเราคิดว่ารัฐบาลก็มีส่วนด้วยเยอะใช่ไหมเราก็อาจจะพูดวิจารณ์รัฐมนตรีท่องเที่ยวหรือกลุ่มท่องเที่ยวซึ่งจริงๆออฟก็เริ่มจะไม่ชัวร์แล้วว่าที่เราปิดกันจนถึงทุกวันเนี่ยรัฐมนตรีท่องเที่ยวหรืออื่นๆเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยเขามีส่วนด้วยหรือเปล่าแต่ดูเหมือนว่าจากข่าวนี้เนี่ยกลุ่มที่เป็นคนที่ไฟให้ปิดประเทศจริงๆเนี่ยคือกลุ่มหมอ แต่ออฟก็ไม่ได้บอกว่าหมอทุกคนนะต้องบอกก่อนอาจจะเป็นหมอบางกลุ่มก็ได้เพียงแต่ว่าในข่าวนี้เนี่ย คนที่นำในการต่อต้านเลยคือหมอคนนี้ นี่นะชื่อนี้นะทุกคนจำหน้าไว้ให้ดีไม่ได้ให้ไปทำอะไรนะอยากให้จำเขาไว้เพราะเขาคงจะออกสื่อเยอะ ก็คือว่าในความรู้สึกของออฟเนี่ยคือกลุ่มหมอเนี่ยเป็นกลุ่มที่คนไทยให้การยกย่องมาตลอดแล้วก็เรามักจะอะไรกับเขาไม่ได้เหมือนกับอาชีพหรือสถานภาพชั้นสูงอื่นๆเรามักจะอะไรกับเขาไม่ได้เรามักจะค้านเขาไม่ได้แล้วก็ที่ผ่านมาคือเอาเป็นว่าคนกลุ่มที่มีความรู้ด้านการแพทย์แล้วกันเอาออฟไม่ได้เจาะจงใครเป็นพิเศษนะ ไม่ได้พูดถึงว่าจะต้องเป็นหมอหรืออะไรนะเอาเป็นว่าคนที่มีความรู้ด้านการแพทย์ส่วนใหญ่เวลาเขาพูดอะไรออกมาเนี่ยเขามักจะไม่ให้ทางออกเรา ไม่ให้ทางออกของคนที่จำเป็นหรือลำบากอย่างเช่น บอกว่าคุณเป็นโรคนี้นะคุณจะต้องห้ามอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ซึ่งในทางเป็นบัตรเราทำไม่ได้ แล้วเขาก็ไม่ให้ทางเลือกอื่นเลยก็คือถ้าทำตามเขาเนี่ยชีวิตมันลำบากแน่ๆซึ่งในกรณีนี้เนี่ยคือออฟอยากรู้จริงๆใครที่ รู้จักหมอมีคนรู้จักที่เป็นหมอที่มีความคิดเห็นไปอีกด้านหนึ่งอ่ะที่ไม่ได้บอกให้ปิดประเทศอ่ะอย่างเรารู้นะว่าคนกลุ่มที่มีแฟนฝรั่งที่เขาเป็นหมอที่อยู่ยุโรปนะเขาไม่ได้ต่อต้านการที่จะเปิดประเทศ แต่อันนั้นก็คือไม่ใช่คนไทยใช่ไหมถ้าเกิดใครรู้จักคนไทยนะที่เป็นหมอเหมือนกันอ่ะแต่เขาไม่ได้ต่อต้านการปิดประเทศเนี่ยช่วยมาแชร์หน่อยนึงว่าเขาคิดเห็นอย่างไรหรือว่ามีตรงไหนหรือแหล่งข้อมูลหรืออะไรที่เหมือนให้เราได้ไปศึกษาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าหมอทุกคนเนี่ยเขาคิดแบบนี้เหมือนคนนี้เหมือนกันหรือเปล่า ใช่ไหมแต่ทีนี้เราก็รู้แล้วแหละกลุ่มที่เป็นตัวการน่ะ คือเอาไม่ได้บอกว่าให้ทำอะไรหรือว่าเขาผิดหรืออะไรนะ เราก็ยอมรับความคิดเห็นของเขาเพียงแต่ว่า เราก็รู้แล้วแหละว่ากลุ่มนี้แหละคือกลุ่มที่พยายามชักนำให้ปิดประเทศต่อไปแน่ๆแล้วก็แน่นอนคนธรรมดาเขาไม่ได้มาเดือดร้อนกับเราด้วยหรอกใช่ไหมเพราะว่าเขาเองก็คงจะอยากจะอยู่เหมือนเดิมของเขาต่อไปหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมฉะนั้นคนกลุ่มที่เดือดร้อนทั้งหลายนะ โดยเฉพาะกลุ่มภาคการท่องเที่ยวนะ ที่มักจะมาตัดพ้อในวิดีโอของเราตลอดเนี่ยนะออฟคิดว่าเราควรที่จะ แสดงความเห็นของเราบ้างได้แล้วคนกลุ่มท่องเที่ยวเขาไม่มีปากมีเสียงอะไรทั้งสิ้นใช่ไหมฉะนั้นเราควรจะมีปากมีเสียงบ้างได้แล้วว่า นี่คือชีวิตของเรา แล้วคุณมาให้ปิดไปอีก6เดือนแล้วพวกเราจะทำกันอย่างไร พวกเราจะแบมือขอเงินรัฐบาลอย่างเดียวไปตลอดหรือยังไงรัฐบาลตอนนี้ถังแตกแล้วไม่มีเงินแล้วจะเอาเงินที่ไหนให้พวกเราถ้ารัฐบาลบอกว่าเอาเงินอย่างอื่นมาอุ้มพวกเราต่อไปเนี่ยแล้วเกิดรัฐบาลไปกู้มารัฐบาลไม่มีเงินจ่ายเงินกู้จะทำยังไงฉะนั้นก็คือหมอทั้งหลายที่แนะนำเนี่ยกรุณาให้ทางออกด้วย กรุณาให้ทางออกด้วยไม่ใช่บอกให้ปิดอย่างเดียว คือในข่าวเนี่ยเขาก็พูดนะ ว่าเราควรปิดไปอีกอย่างน้อย6เดือนรอให้สถานการณ์ในโลกเนี่ยมันสงบแล้วยังไงต่ออะคุณเขาบอกว่าถ้าเราอยู่อย่างเศรษฐกิจพอเพียงและที่คิดเองตายอย่างสงบก็คงพอใจเขาแล้วไม่ใช่ <laughs> ก็คือน่าจะพอแล้ว คือออฟคิดว่าคนเป็นหมอเนี่ยนะไม่ควรที่จะคิดแต่เรื่องของการช่วยเหลือคนไข้ เรื่องโรคภัยไข้เจ็บเพียงอย่างเดียว คือสนใจแต่เรื่องโรคภัยไข้เจ็บแต่ว่าไม่สนใจเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของคนอดตาย ลองพิจารณาดูก่อนว่าถ้าสมมุติโรงพยาบาลของคุณน่ะที่คุณทำงานอยู่เนี่ยเกิดเขาบอกว่าไม่ให้เข้าโรงพยาบาลคนไข้ห้ามเข้าโรงพยาบาลนี้เลย รอให้โรงพยาบาลนี้อะไรสักอย่างก่อนไม่รู้คนไข้ห้ามเข้าเลยแล้วก็พวกหมอพวกทำการแพทย์ทั้งหลายในโรงพยาบาลก็ห้ามได้รับเงินเดือนด้วยอย่างนี้จะเอาไหมให้อยู่ไปอีกสักอย่างน้อย6เดือนน่ะ ให้พอเพียงให้อะไรอย่างเงี้ยคนไข้ห้ามมาโรงพยาบาลนะหมอห้ามได้เงินเดือนนะถ้าอย่างนั้นกลุ่มหมอทั้งหลายเนี่ยนะซึ่งตอนเนี้ยคือเอาไม่ได้อะไรนะเอาแค่สงสัยเฉยๆว่า ในหมอในต่างประเทศเนี่ยที่ประเทศที่เขาติดโควิดเยอะๆเสียชีวิตเยอะๆเนี่ยเขาต้องทำงานหนักอันนี้ออฟยอมรับเลยเขาต้องทำงานหนักมากออฟสงสัยมาตลอดว่าของเราติดเชื้อก็น้อยเสียชีวิตก็น้อยซึ่งมีโรงพยาบาลแค่บางโรงพยาบาลเท่านั้นเองนะที่รับเคสผู้ป่วยโควิดเยอะๆจริงๆอ่ะ ส่วนโรงพยาบาลอื่นเนี่ยไม่ใช่เลย ใช่ไหมแล้วการที่เขาออกมาแนะนำอย่างเงี้ยคือมันหมายถึงยังไงแล้วก็ในนี้นะ หมอท่านเนี้ยนะเขาก็แนะนำว่ารัฐบาลเนี่ยควรยกเลิกแผนทั้งหมด ควรยกเลิกแผนทั้งหมดก็คงหมายถึงแผนเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแหละอย่างน้อยอีก6เดือนและ พุ่งเป้าไปที่การพึ่งพาตัวเอง มากกว่าการพึ่งพาการท่องเที่ยวจากต่างประเทศคือตีความว่าอย่างนี้นะ ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นแค่คนคนเดียวหรือคนแค่ไม่กี่คนก็ได้เพราะในนี้ยังพูดชื่อคนอื่นด้วยนะที่เหมือนเป็นแนวร่วมกับคนนี้นะซึ่งอาจจะไม่ใช่ทุกคนอาจจะไม่ใช่หมอส่วนใหญ่ฉะนั้นใครที่รู้จักมีคนรู้จักที่เป็นหมอแล้วเขาคิดเห็นยังไงในทิศทางที่ตรงข้ามกับคนที่บอกให้ปิดประเทศตอนนี้ช่วยมาแชร์ให้เราฟังหน่อย หรือว่ามีต้นตอหรืออะไรช่วยมาแชร์ให้เราดูหน่อยเราจะได้ตามไปศึกษาจะได้รู้ว่าหมอไม่ได้คิดอย่างนี้ทุกคน แล้วก็นะครับตรงนี้เราแค่ search Google นะด้วยชื่อของหมอคนนี้นะก็เจอเอาแค่หัวข้อแล้วกันนะไม่อยากอ้างอิงหลายเว็บคือตรงเนี้ยเขาบอกว่า ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของ medical เนี่ยก็คือหมอนั่นแหละแนะนำให้ delay travel bubble ก็คือเนี่ยเลยมีชื่อเนี่ยตัวแดงๆเนี่ยนะชื่อคนเดียวกันแสดงว่าช่วงแรกๆเนี่ยประเทศไทยเนี่ยคือจะทำ travel bubble กับคือชื่อที่บอกเมื่อกี้ก็คือคนเนี้ยนะ คือจะทำ travel bubble กับประเทศอื่นที่อาจจะปลอดภัยกว่าเราซะอีกอย่างเช่นนิวซีแลนด์ หรืออะไรอีกไม่รู้จำไม่ได้ละแต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้ทำ เพราะว่าคำแนะนำของคนกลุ่มนี้อย่างที่บอกนะไม่ได้บอกว่าเขาถูกหรือเขาผิดหรืออะไรนะแต่เราก็รู้ตัวการแล้วไงว่าคนที่คอยต่อต้านไม่ให้ทำเนี่ยคืออะไรคือใครแล้วก็ จริงๆที่เราวิจารณ์กันมาตลอดเนี่ยนะว่า รัฐบาลนี้คิดยังไงคือรัฐบาลนี้เป็นคนโดนด่าอย่างเดียวเลยนะตอนแรกเขาจะ travel bubble ก็เจอคนกลุ่มนี้ต่อต้านเขาก็เลยงั้นเดี๋ยวฉันเอาแบบแผนแบบว่าที่เราด่ากันมาตลอดนะว่าเรื่องมากงี้ใครจะมาอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกก่อนนะเอาไม่ได้ชมนะไม่ได้ชมนะคือเอาแค่ให้ลดความอคติเฉยๆเพราะยังบอกแล้วว่าเรายังไม่ได้รู้ความจริงทั้งหมดแต่แค่ว่าที่ผ่านมาเราพุ่งเป้าไปที่ กระทรวงการท่องเที่ยวแล้วกันอะ ว่าเขาทำไมถึงทำตัวเรื่องมากขนาดนี้จริงๆแล้วอาจจะเฉยๆนะเรายังไม่ชัวร์อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาเกรงใจคนกลุ่มนี้ กลุ่มหมอพวกนี้นะว่าตอนแรกจะ travel bubble แล้วคือจับคู่เที่ยวโดยที่คนประเทศที่จับคู่เนี่ยเขาเข้ามาหาเราได้โดยที่ ไม่ต้องกักตัวปรากฏว่าสุดท้ายยกเลิกไปเพราะว่าคนกลุ่มนี้อาจจะเป็นคนที่ต่อต้านเสร็จแล้วหลังๆก็คือใช้วิธีเรื่องมากอย่างที่เราบอกเมื่อกี้เนี่ยนะว่าโอ้โหทำอะไรสารพัดเลยนะกว่าจะเข้ามาได้เข้ามาก็ต้องกักอีกใช่ไหมแล้วก็ใครจะมาอะไรอย่างเงี้ยนะกักตั้ง14วัน คืออาจจะทำอย่างนั้นเพราะเกรงใจคนกลุ่มนี้ กับเกรงใจพวกคนที่เห็นด้วยกันกับ แพทย์กลุ่มนี้ นะครับเราก็เลยรู้สาเหตุที่แท้จริงว่าความเรื่องมากนั้นมาจากความเกรงใจ คนกลุ่มนี้นั่นเอง แล้วออฟก็คิดว่าเราตัดสินใจผิดหรือเปล่าตั้งแต่ต้นที่ให้กลุ่มเนี้ยเขาเป็นคนนำในการสู้รบกับโควิด เพราะว่าสังเกตว่าประเทศไหนก็ตามเนี่ยที่ป่านนี้ยังไม่เปิดเนี่ยส่วนใหญ่เท่าที่ออฟอ่านมานะออฟอาจจะไม่ได้รู้ทั้งหมดก็ได้ออฟอาจจะผิดก็ได้คือส่วนใหญ่คนประเทศนั้นๆน่ะให้คนกลุ่มนี้เป็นผู้นำในการสู้กับโควิดทั้งสิ้น แล้วเขาก็จะระแวงมากเป็นพิเศษ ใครเคยไปทำฟันมาเนี่ยนะหรือเรื่องอื่นก็ได้นะคนกลุ่มเนี้ยเวลาเขาถูกร่ำเรียนมาเนี่ยเขาจะถูกฝึกมาให้จู้จี้จุกจิกมาก ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่ดีในการรักษาโรคอื่นนะ คือเขาแบบประมาณว่าจะเอา perfect ไว้ก่อนทุกสิ่งทุกอย่างนะจนบางทีแบบคนไข้ยังอึดอัดนะ อย่างเช่นว่าใครที่มีคนแก่ติดเตียงอยู่ที่บ้านน่ะแล้วเวลาที่หมอเขาแนะนำนะถ้าเขาแนะนำนะเขาจะจุกจิกมากอันนี้ก็ห้ามอันนู้นก็ห้ามอันนี้ก็ห้ามอันนู้นก็ห้ามคือคนดูแลนี่แบบว่าโอ๊ยวันๆกูไม่ต้องทำงานทำการอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเกิดทำตามเขาอะ ใช่ไหมปรากฏว่าพอไปดูแลจริงๆปุ๊บไม่ได้ทำอย่างที่เขาพูดสักเท่าไหร่เลยนะคนไข้ติดเตียงก็ยังอยู่ปกติยังมีความสุขอยู่นะยังไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะก็คือเขาจุกจิกมากเกินไปไง ครับก็เดี๋ยวจะเริ่มข่าวกันต่อนะครับ <laughs> ก็คือลิงก์ของข่าวก็จะอยู่ที่ใต้วิดีโอนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่า คุณหมอชั้นนำของไทยหลายคนนะคือเราตั้งหัวข้อว่าหมอชั้นนำเพราะว่าในนี้เขาบอกเองว่า leading doctors in Thailand ก็แปลว่าหมอชั้นนำไงถูกไหมล่ะ ก็คือคนที่แนะนำให้กระทรวงสาธารณสุขและศูนย์สบค ก็คือได้โพสต์ในโซเชียลมีเดียของที่ไหนสักแห่งหนึ่งหรือของตัวเองไม่รู้ในสุดสัปดาห์นี้ว่าพวกเขาเนี่ย แนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยให้ว่าเขาจะต่อต้านคือ strongly oppose ก็คือ ต่อต้านการเปิดของประเทศไทยต่อนักท่องเที่ยวในทุกช่องทางในขณะนี้ ก็คือเรื่องของการต่อต้านอะไรเนี่ยมันก็มาจากข่าวนั่นแหละเราก็เคยพูดไปแล้วว่าที่ภูเก็ตเขาจะทดลองเปิดในวันที่1ตุลาคมคือขอสรุปนิดนึงว่า เขาไม่ได้เปิดให้กับทุกคน ขนาดเขาทำขนาดนี้แล้วยังต่อต้านอีกอ่ะ ได้อ่านมั่งไหมอ่ะคนพวกนี้ได้อ่านมั่งไหมคือ คนที่จะเข้ามาได้เนี่ยคือกลุ่มคนรวย ซึ่งเขาต้องทำพิธีกรรมเยอะแยะกว่าเขาจะมาได้คือที่ออฟเคยบอกว่ารวยอย่างเดียวไม่พอต้องว่างด้วยแล้วต้องงองูจุดๆด้วยที่จะมาประเทศไทยในขณะนี้อาจจะต้องง่วงก็ได้เพราะว่าคิดดูนะต่อให้เขารวยแค่ไหนเนี่ยนะ เขาเข้าประเทศไทยเนี่ยก่อนมาก็ยุ่งแล้วนะทั้งตรวจโควิดตรวจ Fit to Fly ทั้งซื้อประกันแพงๆเข้ามาปุ๊บกักตัว14วันแล้วข้อบังคับของเราคือต้องอยู่ในประเทศไทยอย่างน้อย30วันฉะนั้นเขามีเวลาเที่ยวอีกแค่ครึ่งเดือนแล้วถ้าประเทศที่เขาต้องกลับไปเนี่ยนะต้องกักตัว14วันด้วยหมายถึงว่าคนกลับประเทศอ่ะถ้าประเทศนั้นต้นทางอ่ะให้กักตัวคนที่กลับจากต่างประเทศ14วันเหมือนเราเนี่ยของเราคนไทยก็ต้องกักใช่ไหมตอนที่กลับมาเนี่ย เขาต้องกักตัวทั้งหมดถึงเกือบเดือนเลยนะ กักตอนมาอยู่ประเทศเรา2สัปดาห์กักตัวตอนกลับไปที่ประเทศตัวเองอีก2สัปดาห์ คือตกลงว่าคุณเสียเวลาในชีวิตไปถึง1เดือนครึ่ง โดยที่คุณได้เที่ยวจริงๆเพียงแค่ครึ่งเดือน ออฟก็เลยบอกไงต้องรวยต้องว่างและต้อง งองูง่วงด้วยละมั้งคือต้องหมดเลยนะ แล้วก็เขายังเที่ยวได้น้อยด้วยนะเพราะว่าเขาจะอยู่ได้แต่ในภูเก็ตอย่างเดียว แล้วถ้าเกิดว่าเขาจะไปจังหวัดอื่นซึ่งตอนนี้เรายังไม่เปิดนะบอกไว้ก่อนเราเปิดแค่ภูเก็ตนะ คือกรณีเขาอยากจะไปจังหวัดอื่นซึ่งก็ไม่ได้ไปไหนก็ได้ด้วยนะไปแค่เฉพาะพื้นที่6จังหวัดที่เขาเตรียมจะเปิดต่อจากภูเก็ตเท่านั้นเองเขาจะต้องกักอีก7วัน สรุปว่าถ้าเขาจะอยู่แค่ภูเก็ตเขากัก14วันกลับประเทศตัวเองก็อาจจะต้องกักอีก14วันรวมเป็นกัก1เดือนเลยแต่ถ้าเกิดว่าเขาจากภูเก็ตจะไปที่อื่นเขาก็ต้องกักเพิ่มอีก7วันรวมแล้วกักในประเทศไทย21วัน คนต่างชาติที่เขามาคอมเมนต์เนี่ยเขาก็โวยกันเป็นแถวเลยว่าอย่างนี้ไม่มาหรอก ขนาดทำขนาดนี้แล้วนะ คุณหมอเหล่านี้ยังจะไม่ให้ คือออฟว่าไม่เข้าใจแต่ออฟก็รู้แล้วว่าตัวการก็คือคนพวกนี้ ก็คือแล้วก็เขาบอกว่าประกาศที่ไอแผนการเปิดภูเก็ตที่บอกมาเนี่ยนะที่เราอ่านมาเนี่ยนะ เรานึกว่าเขาจะทำคือ final แล้วจริงๆอะไรเงี้ยมันเป็นแค่ร่างแผนการเท่านั้นเองแต่ว่าจะต้องถูกอนุมัติขั้นสุดท้ายจากสบคและกระทรวงสาธารณสุขซึ่งส่วนใหญ่คนใน2หน่วยงานนี้ก็เป็นหมอพวกนี้ เพราะฉะนั้นแล้วออฟจึงบอกว่าคนที่ทำภาคการท่องเที่ยวอ่ะคนที่สามารถคุยกับหน่วยงานของรัฐได้หรืออะไรไม่รู้นะไม่รู้นะคือเราก็พูดให้คุณแล้วอ่ะใช่ไหมคุณก็น่าจะต้องมีปากมีเสียงบ้างว่า นักท่องเที่ยวเขาเข้ามาเนี่ยเขาก็อยู่แต่ในจังหวัดของฉันอยู่แต่ในพื้นที่ของฉันเผลอๆภูเก็ตเขาอาจจะไม่ได้ไปได้ทั่วด้วยซ้ำนะอาจจะอยู่แค่ในโซนชายหาดโซนท่องเที่ยวอะไรด้วยซ้ำแค่นั้นเองอ่ะอาจจะไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับชาวบ้านด้วยซ้ำนะคือฉันจะติดฉันจะอะไรมันก็เรื่องของพวกฉันอ่ะมันฉันไม่ปล่อยให้ไปหาพวกคุณหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเขาไม่มาเนี่ยพวกฉันนี่แหละจะอดตาย ฉะนั้นคนกลุ่มท่องเที่ยวควรจะมีปากมีเสียงบ้าง ควรจะให้สังคมได้รู้บ้างไม่ใช่ว่าถูกคนที่อยู่บนออฟขอเรียกว่าเอาไม่ได้ระบุกลุ่มนะแต่ออฟจะขอเรียกว่าอยู่บนหอคอยเนี่ยเขาคอยที่จะห้ามเราอย่างเดียวไม่รู้เขากลัวอะไรเขาได้อ่านบ้างไหม แล้วก็หมอคนนี้นะ ก็คนเดิมที่เราพูดถึงตั้งแต่ต้นเนี่ยแหละในบทความนี้เขาบอกว่าก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะเป็นคนที่ต่อต้านให้ปิดพรมแดนมาตลอดซึ่งเว็บไซต์เนี่ยแหละพัทยานิวส์ที่เราอ่านข่าวอยู่นี่แหละได้พูดถึงเกี่ยวกับเขามาหลายรอบแล้ว คนคนนี้เป็นแกนนำในการให้ปิดต่อหรือเปล่า อ๋อแล้วก็มีอีกคนนึงนี่ไงคือคนนี้ชื่อนี้นะเนี่ยหน้าตาแบบนี้เลยนะ ก็เป็นแนวร่วมอีกเช่นเดียวกัน คือออฟก็เลยสงสัยว่าในเมื่อคุณหมอทั้งหลายเขาไม่เห็นใจคนที่ตอนนี้กำลังขาดรายได้งั้นถ้าเราเสนอว่าอันนี้แค่เสนอเล่นๆเฉยๆนะ เขาคงไม่ได้ทำอยู่แล้วแหละว่าให้คุณหมอเนี่ยลดเงินเดือนตัวเองสักครึ่งหนึ่งไปจนกว่าประเทศจะเปิดจะมีวัคซีนอะไรที่คุณต้องการเนี่ยคุณจะเอาไหม ให้คุณทำงานแบบลดเงินเดือนไปครึ่งหนึ่งหรือว่าไม่ได้รับเงินเดือนเลยอ่ะคุณจะเอาไหม ก็ให้มีความรู้สึกร่วมกันกับคนที่เขากำลังลำบากตอนนี้บ้างใช่ไหมไม่ใช่ว่า กลุ่มนี้ก็คือนั่งอยู่บนหอคอยคอยไอ้นี่อย่างเดียวเพราะว่าเวลาที่เขาอ้างอะไรมาเนี่ยเขาจะชอบอ้างประเทศที่ยังปิดหรืออ้างประเทศที่มีข่าวไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยทำไมคุณจึงไม่ได้ไปดูประเทศที่เขาเปิดแล้วบ้างว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงทำไมคุณไม่อ้างถึงพวกนั้นเขาบ้าง คุณมีจุดประสงค์อะไรแอบแฝงหรือเปล่า ครับก็คือหมอที่เพิ่มเติมมาชื่อนี้นะก็เป็นอีกคนนึงแหละที่ต่อต้านการเปิดประเทศมาตลอดแล้วก็แนะนำว่าประเทศเนี่ยควรที่จะรอให้ในเรื่องของไวรัสทั่วโลกเลยนะไม่ใช่เฉพาะประเทศเราเพราะประเทศเรามันศูนย์เสียชีวิตศูนย์มา3 เดือนแล้วอะควรจะให้ทั้งโลกเนี่ยไวรัสมันหายไปก่อนเหรอ ก็คือเราก็ไม่เข้าใจแหละก็คือเขาจะให้มันหายไปให้หมดเลยเป็นศูนย์ทั้งโลกหรือว่าจะให้ผ่อนคลายก่อนอันนี้ก็มองในแง่ดีว่าเขาคงให้อยากให้ผ่อนคลายก่อนละมั้ง ก็ย้ำอีกทีนึงนะครับว่าความคิดของหมอเนี่ยไม่ได้ผิดหรอกถ้ามองในมุมของการแพทย์เพราะว่าเขาจะถูกอาจารย์เนี่ยจู้จี้จุกจิกมากเลยและแน่นอนมันต้องติดนิสัยมาตอนทำงานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยที่เขาจะต้องจู้จี้จุกจิกมากเป็นพิเศษ และเราก็ได้แต่หวังนะครับว่าคำพูดของบุคคลเหล่านี้เนี่ยว่ารัฐบาลจะให้น้ำหนักมากแค่ไหนแล้วก็จะมีคนตามกระแสมากแค่ไหนแต่ละวันๆว่าจะตามเยอะเพราะว่าเขาบอกว่าทั้งคู่เลยนะหมอทั้งสองเนี่ยนะที่เราพูดเนี่ยนะก็คือได้ทั้งโพสต์ Facebook เป็นคำแนะนำรายวันเป็นวิดีโอแล้วก็เตือนกับบรรดาผู้ติดตามทั้งหลาย แล้วก็แนะนำเรื่องนี้ให้กับรัฐบาลคือหมายถึงว่าไอ้การโพสต์เนี่ยคือการแนะนำรัฐบาลให้กับพวกผู้ติดตามทั้งหลายทั้งโพสต์ทุกวันเลยแล้วก็ทั้งวิดีโอด้วยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องที่เขาโพสต์ล่าสุดเนี่ยก็คือเป็นที่มาของข่าวเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของที่ว่า กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยซึ่งตรงนี้เราก็คงต้องเปลี่ยนจากวิจารณ์เขามาเป็นให้กำลังใจเขานิดนึงคือเรายังไม่รู้เรื่องทั้งหมดนะแต่ว่าต้องเริ่มให้กำลังใจเขานิดนึงแล้วเพราะเขาก็พยายามจะเปิดใช่ไหมถึงแม้เขาจะเปิดแบบเรื่องมากที่เราว่าเขาก็ตามเนี่ยนะเพราะว่าช่วง3เดือนสุดท้ายของปีอ่ะมันเป็นไฮซีซั่นของประเทศไทยใช่ไหมเรียกได้ว่าถ้าเราไม่รีบเปิดตอนนี้นะเราก็ไม่รู้จะเปิดตอนไหนแล้วเพราะว่าหน้าที่มีคนมาเยอะที่สุดเนี่ยคือไตรมาสสุดท้ายของปีก็คือเดือน10 11 12จริงๆเปิดเดือน10มามันยังช้าไปด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาไม่มีทางเลือกอื่นนะถ้านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เขาจะมากันแค่ปลายปีกับต้นปีนั่นแหละหลังจากนั้นเขาก็ไม่ค่อยได้มาแล้วอะฉะนั้นถ้าไม่ทำตอนนั้นก็ไม่รู้จะทำตอนไหนนะจะให้รออีก6เดือนนะก็ผ่านช่วงท่องเที่ยวไปพอดีก็หน้าฝนอีกก็ไม่มีใครมาอีกอ่ะ แล้วก็ย้อนหน้านี้นะครับหมอคนนี้นะก็คนเดิมที่เราพูดตอนตั้งแต่แรกเนี่ยนะอันนี้เราอ่านไปแล้วนิดนึงก็คือว่าเขาบอกเลยนะว่ารัฐบาลเนี่ยควรยกเลิกแผนทั้งหมดเลย ที่จะเปิดเนี่ยนะไปอีกอย่างน้อย6เดือนและก็พุ่งเป้าไปที่ความพอเพียงมากกว่าที่จะพึ่งพาการท่องเที่ยวจากต่างประเทศ ก็เลยแนะนำว่าเอาเป็นว่าถ้าเราขอให้คุณน่ะลดเงินเดือนตัวเองสักครึ่งนึงหรือว่าไม่รับเงินเดือนไปอีกสัก6เดือนเป็นอย่างน้อยอ่ะคุณจะเอาไหม คุณจะได้เข้าใจคนที่เขามีปัญหาตอนนี้ซะบ้าง ซึ่งอย่างที่เขาบอกนะว่าหมอทั้งหลายเนี่ยเวลาเขาแนะนำอะไรนะอย่างนี้ทุกรอบเลยก็คือเขาก็จะห้ามนู่นห้ามนั่นห้ามนี่แต่เขาไม่เคยให้ทางออกเลยถ้าไปถามเขาว่าเอ้าคุณไม่ให้เปิดแล้วจะให้ทำยังไงอ่ะ จะให้คนที่เขาการท่องเที่ยวเขาจะอดตายเนี่ยจะให้คุณจะให้ทำไงเขาก็อาจจะนะออฟดาวเอาเฉยๆอาจจะบอกว่าผมไม่รู้ผมเป็นหมอผมมีหน้าที่รักษาคนไข้ผมไม่ได้มีหน้าที่มาแนะนำคุณเกี่ยวเรื่องเศรษฐกิจเอ้า แต่ก็คำแนะนำของคุณเนี่ยมันอาจจะทำให้คนอดตายไงทำให้คนตกงานเป็นจำนวนมากไง แล้วในนี้นะครับเขาก็เตือนเกี่ยวกับว่าเนี่ยที่เขาบอกนะเขามักจะยกตัวอย่างประเทศที่กำลังมีข่าวไม่ดีใช่ไหมแต่ว่าพวกที่เปิดแล้วทั้งหลายแล้วมันดีขึ้นน่ะเขาได้ดูบ้างหรือเปล่าเพราะว่าพยายามนำเสนอมาตลอดนะเกี่ยวกับยุโรปอ่ะเขาก็ยกตัวอย่างเนี่ยนิวซีแลนด์ออสเตรเลียฮ่องกง และก็อื่นๆซึ่ง3ประเทศนี้นะออฟดูมาแล้วนะ การติดเชื้อการเสียชีวิตของเราเนี่ยของเขาเนี่ยมันน้อยมากอ่ะ คือเพียงแค่ว่าเขาขี้ระแวงเหมือนเราเท่านั้นเองอ่ะนิวซีแลนด์เสียชีวิตน้อยกว่าเราซะอีก20กว่าคน ออสเตรเลียหลังๆพุ่งขึ้นมานิดนึงแต่ก็ยังไม่เยอะก็คือ200กว่าคน แต่ว่าประเทศเขาใหญ่อย่างกับทวีปนะเสียชีวิต200กว่าคนนี่ถือว่าน้อยมากก็เป็นประเทศที่เคี่ยวอีกประเทศหนึ่งที่ยังไม่เปิดแล้วก็ฮ่องกงล่าสุดเพิ่งพูดไปเสียชีวิตประมาณ77คนณวันที่พูดข่าวตรงนั้นเรียกได้ว่าน้อยทุกทั้ง3ประเทศเลยเพียงแต่ว่าพวกนั้นเนี่ยออฟดาวเอาว่าเขาคงให้ทีมการแพทย์เป็นคนนำในการสู้กับโควิดเหมือนกันฉะนั้นเขาก็เลยเคี่ยวหมดเลยทั้ง3ประเทศฉะนั้นก็อาจจะมีข่าวว่าเหมือนแบบมันพุ่งนิดนึงก็ไม่ได้อะไรเงี้ยแพทย์ระแวงก็ออกมาเตือนให้คงตั้งการ์ดกันต่อไปอันนี้เดาเอาฉะนั้นเขาก็เลยแบบว่าเหมือนแบบเฮ้ยเห็น3ประเทศนี้มีข่าวไม่ดีไว้ก็เลยเอามาเตือนอะไรอย่างเงี้ย ทำไมไอ้ที่เขามีข่าวดีทำไมคุณไม่พูดบ้างล่ะ ก็คือเขาก็ยกตัวอย่างไงในอย่างนี้เนี่ยว่า3ประเทศเนี่ยเห็นไหมว่าต่อให้เขาคุมดีกันขนาดไหนเนี่ยนะ สุดท้ายก็มีไวรัสพุ่งอยู่ดีนะวงเล็บไอการพุ่งของไอ้3ประเทศนี้นะถ้าไปเทียบกันกับพวกยุโรปเนี่ยนะมันคนละเรื่องมันเหมือนเด็กทารกอะถ้าเทียบกับยุโรปเนี่ยนะ แต่ว่า3ประเทศนี้เขาก็ขี้ระแวงเหมือนกันฉะนั้นพอพุ่งปุ๊บนะพวกนี้เขาก็คือเหมือนกับคล้ายๆล็อกดาวน์เลยแล้วก็เศรษฐกิจก็จะพังพินาศกันอีกรอบหนึ่ง ประมาณเนี้ย ออฟก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าระหว่างยุโรปเนี่ยที่ยุโรปเสียชีวิตติดเชื้อเยอะแยะกว่าพวกนี้มากอ่ะแต่เขาไม่ปิดอ่ะ แต่ว่า3ประเทศนี้พุ่งนิดนึงก็ไม่ได้แบบเราเนี่ยแล้วเขาก็มีปัญหาเขาก็ปิดล็อกดาวน์อะไรกันเนี่ยคือความคิดมันต่างกันอย่างสิ้นเชิงมาก แล้วก็คือหมอที่เป็นแนวร่วมน่ะคือคนที่สองที่เราเคยพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยนะก็ยังคงเป็นคนที่เตือนนะว่าไวรัสเนี่ยมันก็คืออาจจะกลายพันธุ์ได้นะซึ่ง ตรงนี้ก็คือยังไม่มีหลักฐานอะไรมาพิสูจน์ได้ ก็ ทั้งคู่เลยที่พูดไปในข่าวนี้พร้อมด้วยกับหมอคนนี้หมอคนที่เป็นคนพูดทุกวันของสบคเนี่ยนะก็นี่เลยก็คือเป็นคนที่คงจะเป็นทีมเดียวกันที่ร่วมกันเตือนคนอยู่เนี่ยนะก็คือทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยเห็นพ้องต้องกันว่ารัฐบาลควรจะรอจนกระทั่งมีวัคซีนก่อนที่จะเปิดการท่องเที่ยวออฟก็ได้ข่าวมาว่าประเทศเราก็วิจัยวัคซีนเองใช่ไหมแต่ในขั้นตอนการผลิตก็ดันไปจ้างอเมริกาผลิตซึ่งอเมริกาเองเนี่ยติดเยอะเสียชีวิตเยอะสักขนาดนั้นเขาคงจะไม่ได้มีโควต้าให้เราผลิตได้สักเท่าไหร่อ่ะใช่ไหมในขณะที่เวียดนามเนี่ยเห็นข่าวแวบๆว่าเขาจะสั่งวัคซีนจากรัสเซียแล้วเขาจะไม่รอแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยทำไมคุณอยากให้รอวัคซีนทำไมคุณไม่รีบให้สั่งล่ะ หรือจะอ้างว่าเราไม่มีตังค์อีก แล้วก็ในนี้ประโยคนี้เขาบอกว่าคุณหมอทั้งหมดเนี่ยคงหมายถึงคุณหมอในบทความนี้ทั้งหมดเนี่ยนะ ซึ่งออฟหวังว่าจะเป็นแค่กลุ่มเล็กๆกลุ่มเดียวแต่บังเอิญว่ามี power ในการพูดอยู่ขนาดนี้ไงเขาก็เห็นพ้องต้องกันเลยว่ารัฐบาลเนี่ยควรจะโฟกัสที่การเอาตัวรอดด้วยการขยายระยะเวลาในการปิดประเทศแล้วก็บอกว่าถ้ามันเกิดการล็อกดาวน์ครั้งที่2เนี่ยทุกอย่างก็คือจบเลย ซึ่งส่วนตัวนะส่วนตัวออฟเชื่อว่าไม่มีหรอกล็อกดาวน์รอบที่2เพราะว่าเรามีตัวอย่างแล้วประเทศที่เขาเป็นหนูทดลองให้กับเรายกเว้นแต่ว่ามนุษย์มันจะคนละพันธุ์กันก็คือว่าฝรั่งเป็นพันธุ์แข็งแรงทนไวรัสทนเชื้อทนฝนได้แต่วงเล็บว่าการเสียชีวิตคือเขาก็ test มาแล้วไงติดเชื้อเยอะแต่ว่าเสียชีวิตยังไม่เยอะยังต่ำกว่าเดิมมากเขา test มาให้เราแล้วไงทำไมเราถึงไม่ดูอ่ะ ก็คือฝรั่งเป็นพันธุ์พิเศษหรือยังไง แต่ว่าคนไทยนี่คือพันธุ์ยังไงอ่ะพันธุ์เสียชีวิตง่ายเหรอถ้าเกิดว่ามีโควิดระบาดอีกแม้แต่หนึ่งเซลล์เดียวก็ตามเนี่ยคนไทยจะติดเชื้อเสียชีวิตกันพุ่งกันทั้งประเทศอะไรอย่างนี้หรือเปล่าในย่อหน้าสุดท้ายนี้เขาบอกว่าสบคเนี่ยยังไงก็ตามก็คือได้เตรียมการพร้อมแล้วสำหรับการระบาดรอบ2ซึ่งเตรียมการสำหรับการป้องกันในท้องถิ่นแล้วก็การตรวจการติดตามแล้วก็การวัดผลอื่นๆทั่วประเทศถ้าเกิดว่ามีการล็อกดาวน์ขึ้นมาอีกรอบที่2อะไรอย่างเงี้ยมีคนมาเล่าให้ฟังอะว่าหมอที่เยอรมันหรืออะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้กลัว เขาก็ใช้ชีวิตไปตามปกติ อีกคนนึงอะหมออีกคนนึงเคยที่ออฟเรียกว่าหมอไม่มีตังค์อะเพราะเขาจะบอกว่าตรวจคนภูเก็ตเป็น 1,000 คนเสียตังค์ไปตั้ง2 ล้านบาทเจอเชื้อแค่คนเดียวเขาบอกว่ามันไม่คุ้มอะไรประมาณเนี้ย เขาก็เลยใช้วิธีการขู่ไงเพราะง่ายดีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆด้วยประหยัดมากเลยเพราะว่าเขาบอกประเทศเราไม่มีตังค์ เรามาดูความคิดเห็นบางอันนะครับไม่อ่านหมดนะ <laughs> ว่าคือเว็บเนี้ยมันเป็นเว็บที่คนต่างชาติอาจจะเข้ามาคอมเมนต์ไงใช่ไหมฉะนั้นเราก็เลยอยากรู้ความคิดเห็นเขาบ้างว่าเขาจะยังไงเนี่ยก็คือเอ๊ะชื่อแรกนี้มันอาจจะเป็นชื่อคนไทยก็ได้นะเนี่ย ก็คือเขาบอกว่า 20,000 คนเนี่ยตายด้วยอุบัติเหตุบนท้องถนนในประเทศไทยทุกๆปีนะมันอันตรายมากกว่าโควิดซะอีก ทำไมเขาไม่ห้ามการจราจรบนถนนด้วยล่ะ ก็น่าคิดนะเดี๋ยวไปถามหมอหมอก็บอกว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของผมคุณต้องไปร้องเรียนกับนู่นคมนาคมมันไม่เกี่ยวกับผม ผมสนใจแค่เรื่องของเชื้อโรคอย่างเดียวก็เหมือนเรื่องเศรษฐกิจนะ เราบอกว่าอ้าวแล้วคนการท่องเที่ยวที่กำลังจะอดตายทำไงไม่เกี่ยวกับผมผมไม่ได้ทำงานเรื่องเศรษฐกิจส่วนคนนี้น่าจะเป็นคนต่างชาติแน่นอนเขาบอกว่าอย่าลงไปที่ถนนนะก้อนอิฐเนี่ยอาจจะตกใส่หัวคุณจากบ้านก็ได้อะไรเงี้ย หมอคนเนี้ย ไม่ได้บอกว่าหมอคนไหนนะหมอคนเนี้ยไม่ควรที่จะมีคำนำหน้าใดๆทั้งสิ้น คือดูจากชื่อก็รู้ว่าเป็นคนต่างชาติ แล้วก็อีกสักคนหนึ่งแล้วกันยาวๆดี คนนี้ถือว่าเป็นคนสุดท้ายนะครับมันนานแล้วก็คือเขาน่าจะเป็นคนทำธุรกิจนะเป็นตัวอย่างที่ดีนะก็คือเขาอะเคยได้คำแนะนำจากทนายของเขาคือทนายเขาอะคือแนะนำว่าให้ปิดธุรกิจของเขาเพราะว่าเขามีความเสี่ยงสูงมากคือทนายเตือนเขาเนี่ยนะ แต่ว่านะมันก็คือการตัดสินใจของเราเองไงก็คือถ้าเรามีแผนการที่ดีที่จะรับมือได้ต่อให้ทนายเนี่ยเตือนเรื่องธุรกิจมากแค่ไหนเนี่ยนะถ้าเรามีแผนการที่ดีที่จะรับมือกับความเสี่ยงนั้นได้เนี่ย ก็คือเราสามารถเป็นคนตัดสินใจเองเพราะว่าถ้าไปปรึกษาใครก็ตามเนี่ยนะคือเขาก็ต้องเอาตัวเขาปลอดภัยไว้อยู่แล้วคือหมายถึงว่าเราถามเขาอะควรทำยังไงดีกรณีนี้เขาก็ต้องตอบในทำนองที่ save ตัวเขาเพราะเกิดเขาตอบแล้วมันผิดขึ้นมาเนี่ย เขาก็เสียชื่อเขาก็กลัวตอบผิดใช่ไหมเราสื่อจากประโยชน์ที่คนนี้พูดนะก็คือหมอเนี่ยคือเขาจะต้องตอบในแนวที่ save ตัวเขาเอง ถ้าเป็นภาษาของออฟเองเนี่ยเขาเรียกว่าตอบในแนวหล่อไว้ก่อน ก็คือวิธีไหนก็ตามเนี่ยที่การพูดในแง่ไม่เห็นด้วยในแง่ลบเนี่ยมันจะถูกเสมอคือหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าทำแล้วมันถูกเขาได้ชื่อเสียง แต่ถ้าเกิดว่ามันผิดมันไม่ได้ระบาดอย่างที่เขาพูดหรืออะไรเงี้ยเขาก็แค่เงียบๆไปคนก็ลืมฉะนั้นการพูดในแง่ไม่ดีแง่ลบเนี่ยมันเหมือนมันจะถูกเสมออยู่แล้วไม่ว่าใครพูดฉะนั้นถ้าไปถามหมอหมอก็ต้องบอกว่าไม่ควรเปิดฉะนั้นเราไม่ควรถามหมอเลย ฉะนั้นรัฐบาลควรจะทำเหมือนที่คนนี้พูดเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจว่าโอเคหมอมีหน้าที่ห้ามไม่ว่ายังไงหมอก็จะห้ามเพราะหมอก็คือต้องตอบในแนวให้ตัวเองเซฟไว้ก่อนใช่ไหม แต่ว่าเราเนี่ยมีหน้าที่ตัดสินใจเองเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยคือถ้าคิดว่าตัวเองมีกลยุทธ์ที่ดีพออยู่แล้วแล้วลองทำก็คือต้องลองเสี่ยงดูว่าประเทศต้องเดินหน้าแล้วในนี้อีกอันนึงก็คือเขาบอกว่าทางเกาะเนี่ยคงหมายถึงภูเก็ตเนี่ยก็มีกลยุทธ์ที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยได้ยินมาแล้วก็มันก็คงก็แน่ละสิเคี่ยวสักขนาดเนี้ยก็คือแผนการเปิดภูเก็ตเนี่ยเขาคิดว่ามันดีมากอยู่แล้วเขาคิดว่ามันน่าจะ work ถ้าเกิดมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นเนี่ยก็แค่ปิดเกาะเท่านั้นเพื่อที่จะปกป้องส่วนอื่นที่เหลือของประเทศใช่ฉะนั้นกลยุทธ์นี้มันดีอยู่แล้วฉะนั้นเราก็เลยต้องให้กำลังใจคนที่คิดแผนนี้ถึงแม้เราจะบอกว่าเอ้ยทำไมเคี่ยวอย่างนี้ใครจะมาอะไรเงี้ยอย่างน้อยถ้าเกิดเขาฝ่าไอ้คำแนะนำของหมอพวกนี้ได้เนี่ยนะแล้วลองทำดูเนี่ยนะ ถ้าเกิดเขาสามารถทำได้จริงเนี่ยนะก็มันเป็นสัญญาณที่ดีอย่างหนึ่งแล้ว นะครับเป็นความหวังอันลิบหรี่ที่เราพอจะมีอยู่ตอนนี้นะครับครับก็เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงอย่าลืมนะครับถ้าเกิดใครที่มีคนรู้จักเป็นหมอนะอยากจะรู้ความคิดเห็นจากหมอที่เขาไม่ได้กลัวโควิดนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับหรือถ้ามีแหล่งข้อมูลก็แชร์กันได้นะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ